สวัสดีครับทุกท่าน ห่างหายกันไปนานนะครับ ผมทิ้งช่วงไม่จัดคลิปมาเป็นเวลาสักประมาณ สาม อาทิตย์ถึง สี่ อาทิตย์นี่แหละ วันนี้ขอ comeback กลับมาในคอนเซปต์ที่ว่าพระขลังที่ยังไม่แพง ทรงพลเพื่อน love ให้เงินผมมาจำนวนหนึ่งนะครับ จำไม่ได้ว่า สามสี่ พันนี่แหละ โดยมีคอนเซปต์ว่าให้หาพระขลังให้เราหน่อยนะโบ ผมเองเป็นคนสะสมพระเครื่องสายเหนียวอยู่แล้วนะฮะ คือเล่นหลวงปู่หนูกับสายเขาอ้อเป็นหลัก แล้วก็มีสายอื่นปะปลายไล่กันตั้งแต่สององค์แรกเลยแล้วกัน เป็นสมเด็จคะแนนเนื้อสีดำแล้วก็เนื้อสีขาวของหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมราชบุรีนะครับ พระชุดนี้เป็นเมตตามหานิยมนะ พลิกดูด้านหลังจะเป็นยันที่เขาเรียกว่ายันนะอกแตก เป็นขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นพิมพ์คะแนน เด็กแขวนได้ผู้หญิงแขวนดี พระชุดนี้ทันหลวงปู่หนูปลุกเสกจ้า ถัดมาขอนำทุกท่านเข้าสู่สายเขาอ้อนะครับ เกจิอาจารย์ที่เป็นองค์หลักในการปลุกเสกพระสองนครชุดนี้คืออาจารย์นำวัดดอนศาลาและคุณพันธรักษ์ราชเดชนะครับ พระชุดนี้ก่อสร้างสร้างประมาณปี สองห้าศูนย์แปด นะ ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเนื้อดิน ที่สำคัญคือราคาก็ยังไม่แพง แต่ว่าแรงด้วยพุทธคุณเช่นเดียวกับพระของหลวงปู่หนูนี่แหละครับ ด้านหลังก็จะเป็นปั๊มเป็นรูปตัวอุนะครับ เป็นภาษาขอม รูปแบบก็จะมีทั้งหลังเรียบและหลังนูน ในรูปเนี่ยจะมีทั้งสองพิมพ์เลย ก็คือซ้ายมือเป็นหลังเรียบ ขวามือเป็นหลังนูนนะครับ สนนราคาก็ไม่แพงนะ หาถูกๆเนี่ยสององค์รวมกันบางทีประมาณ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ก็ได้แล้วครับ คราวนี้มาดูเขาอ้ออีกองค์หนึ่ง อันนี้จะเก่านิดนึงนะครับ เป็นวัดเขาปัทวี หลวงพ่อคงวัดบ้านสวนและอาจารย์ชุมชัยคีรี เป็นแกนนำในการปลุกเสกพระชุดนี้ หลังจากปลุกเสกแล้วก็เสร็จมีการลองกันด้วยนะ ปรากฏว่ายิงไม่ออกครับผม วัดเขาปัทวีเนี่ย เอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี ถูกสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันห้า เอ่อ อ่านดูแล้วก็จะเป็นนะโมพุทธายะ เป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ ยอดเป็นอุทั้งสามยอดครับ ราคาสนนราคาไม่แพง เหรียญหนึ่ง โอ้ ไม่เกิน ห้าร้อย บาทครับ สำหรับพระที่จัดได้ว่าราคาแพงสุดในพระขลังชุดนี้ จะเป็นพระปิดตาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ องค์เนี้ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะจบที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะท่านผู้ฟัง จะถ้าถ้าได้พันหนึ่งอ่ะเหมือนถูกหวยเลย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ใส่แว่นตา บรรยายว่าศิษย์หลวงพ่อปานรุ่นหนึ่งจำนวนสร้างน่าจะประมาณ หนึ่งหมื่น องค์ มีทั้งแบบมีกลิ่งและไม่มีกลิ่ง จัดเป็นพระที่แพงที่สุดในชุดนี้ก็แล้วกันนะครับ เด่นทางด้านเมตตามหานิยมตามสไตล์หลวงพ่อฤาษี ส่วนองค์สุดท้าย จัดว่าเป็นพระที่ขลังแบบมหากาฬเลยทีเดียว คือพระเครื่องของเจ้าคุณนรรัตนราชมานิต ทุกเหรียญทุกองค์ที่เอามาโชว์เนี่ยทันพระเกจิ เจ้าของปลุกเสกทันหมดเลยนะครับ ไม่มีองค์ไหนที่ไม่ทัน รวมทั้งเจ้าคุณนอองค์นี้ด้วย เรียกว่าเป็นเหรียญสังคติหรือเหรียญนักกล้าม แต่ว่าเป็นพิมพ์เล็ก สำหรับเหรียญนี้ที่ผมได้เช่ามาถูกเพราะว่าหูเหรียญถูกตัดทิ้งนะครับ แหมน่าตีมือจริงๆ ผมก็เลยเช่ามาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาทละมั้งถ้าจำไม่ผิด หรือถ้าจำผิดก็ประมาณ เจ็ดร้อย บาท สองราคานี่แหละ แต่ว่าชอบท่านมากก็เลยเช่าให้ทรงพลก็บอกทรงพลไปว่า เฮ้ยทรงพล เหรียญนี่สวยมากเลยนะ แต่ว่าเจ้าของเก่าดันตัดหูเหรียญ ทรงพลเก็บไว้เถอะรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปยันน้ำเต้านะครับ เรียกว่าพระทั้งชุดเนี่ยแยกแขวนเดี่ยวทีละองค์ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบพระขลังที่ราคายังถูกอยู่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ